เนื่องในมหามงคลสมัย 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระเจริญพระชนมายุ 87 พรรษา เหล่าข้าพระพุทธบาท คณะกรรมการสภาองค์กรชุมชนตำบลจังหวัดสุรินทร์ ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ตั้งสัตยาธิษฐาน ด้วยอานุภาพแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก โปรดอภิบาลบันดาลดล ให้พระองค์ทรงเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญ ปราศจากโรคาพยันตรายทั้งปวง ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เฉลิมฉัตรเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าชาวไทย ตราบกาลนานเทิน กราบพระบาทพระองค์ผู้ทรงศักดิ์ เย็นยิ่งนักน้ำพระทัยแผ่ไพศาล ใต้ร่มบุญอุ่นแท้แห่งดวงมาร ดุจสายทานหลั่งธรรมชื่นฉ่ำใจ ปวงประชาอยู่ดีมีความสุข ทรงกำหนดปลดทุกข์ที่ทุกข์เข็น ลบรอยเศร้าผองชน พ้นลำเค็ญ ทรงบำเพ็ญบุญญาบารมี วันที่ 5 ธันวามหาราช ประชาชาติชื่นชมสมศักดิ์ศรี ทั่วเขตแดนแผ่นฟ้าดังยินดี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางลาวัลย์งามชื่น ประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลจังหวัดสุรินทร์และคณะ ถวายพระพรชัย แด่จอมไทยได้คู่ฟ้า ขอปวงเทพเทวา ร่วมศรัทธาถวายพรชัย มหามงคลการ โปรดประทานบันดาลให้ เสวตระพระจอมไตร ราชาชัยทรงสำราญ ขอพรพระไตรรัตน์ดลจรัสเกษมสาร เสวตฉัตรชัชวาลแผ่ไพศาลพระบารมี นิรทุกข์ไม่กลายกล้ำ เกษมธรรมพิพัฒน์ศรี พระชนกว่าร้อยปี พระภูมิสง่าไกล พระพละทรงแข็งแรง กายาแกร่งสุขสดใส ประสงค์จำนงใด สมพระหฤทัยสฤษดิ์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางลาวัลย์งามชื่น ประธานเครือข่ายผู้หญิงไทยจังหวัดสุรินทร์และคณะ
5 ธันวามาบรรจบนพบาท พระทรงปราดพระโลคาพระลาดิสัย เชิญไตรรัตน์มิ่งมงคลดลอำไพ พระทรงชัยทีคายุลุยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายธนิศักดิ์พิทยาธรดัชนี ผู้จัดการเขตธุรกิจสาขาธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชน สำนักงานเขตธุรกิจอุบลราชธานี พร้อมเจ้าหน้าที่สาขาโรบินสันสุรินทร์
น้อมนบ อภิวาท แทบเบื้องบาท พระทรงศรี เอกองค์วงจักรี สถิตณ หทัยชน 5 ธันวา มาบรรจบ สิริภพ ภูมิพล เฉลิม มิ่งมงคล ฉลองชน กษัตรา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการบริหารและสมาชิกชมรมศิลปินเจรียงเบริญอีสานใต้
ร้อยบุปผามาลัยจากใจราช ภักดีบาทองค์บพิตรอดิศร พระผ่านฟ้ามิ่งขวัญนิรันดร ร่วมถวายพระพรจากดวงใจไทยประชา ทะทรงเป็นพลังใจให้ทวยราช ทะทรงเป็นดั่งหยาดฝนที่ไหลหลั่ง ทะทรงเป็นพระบิดาคู่บัลลังก์ ทะทรงตั้งอยู่ในใจไทยทั้งปวง 5 ธันวาพ่อแห่งชาติประกาศก้อง ไทยพี่น้องใจภักรักในหลวง ร่วมพลังกายพลังใจไทยทุกดวง อธิษฐานจิตร่วมขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มพัฒนาผู้ประกอบการและนักธุรกิจรุ่นใหม่หอการค้าจังหวัดสุรินทร์